สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสโกสุกคน สบายดีไหม
อ้าว สบายดี มาหาหมอ มันเล่นไปแล้ว
ฮะ
เอา มันว่าอะไรเป็นกินไหมเป็นยื่นไปเนี่ย
โอ้ เป็นอะไร
เจ็บเจ็บ
อืม
เจ็บแน่นบ่หรือเป็นอะไร
เจ็บเนี่ยเจ็บตีนนม
เจ็บอ่ะ
ไอก็ไอไม่ได้หันใจก็หันใจไม่ได้เจ็บ
เอามาได้
แข็งก็ได้อยู่
กินอยู่บ่ชายาดีเสิเนี่ย
กิน
กินอยู่เช้าแล้ว
อืม เราต้องได้เอ็กโกมาเอ็กโก
บ่ได้อันนั้นบ่ค่ะยันกล้ามเนื้อมันฉีกเลย
อันนั้นแหละอย่างว่ามือ
กล้ามเนื้อฉีกอะ
ตอนนั้นมันเจ็บไปสองครั้งแล้วแม่ตอนนั้นก็ไม่เนาะ ยังเจ็บไปอยู่
กล้ามเนื้อฉีก เดี๋ยวจะพัก อืม
มาเอ็กโกด้วยมันนี่นะ
อืม
ต้องเอ็กโกมันเนี่ย
ไป จอดนี่ก็ได้เนาะ เอาน้องชายมาหาหมอเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเมื่อหนึ่งแหละเพิ่นว่าหมอบ่อยู่ตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็สิพามาอีกรอบหนึ่ง สาวทองก็มาส่งน้องสาธิตของเฮียนพอดี ไปยื่นเอกสาร ยื่นเอกสาร
ทำไม
เฮ็ดแล้วแล้วแม่ใบสมโนนะ
ยังอันนี้ไปทำมโนเก่าเนี่ย
ว่า
อืม
เมื่อเฮาก็บ่ได้ลงไป ใบสมโน
โอเคจะมาเอ็กโกมือนี่นะยังเจ็บ ยังบ่เศร้า อืม
โทรศัพท์ให้
ไปทำนั่งหมอ
โอ้คนกิน
ฮะ
ของพ่อเนาะโอ้โหของคนตัวเนาะ
เจ็บเอาฮอด
เอาหอนตะลายขึ้นที่
กับข้าว มาไหม เอาไปหาสิบไป
มีปัญหาที่เรามีเงินตอน
มาใบแสนมา
แต่เช้าบ่มีบ่เอา
ไปเช้ามีใบเดียวนะ
ใบเดียวก็จบได้สิบห้าพันนึง
มาใช่ใบห้าสิบครับ
นะ
เงินอยู่โต๊ะนี่
ไป
ไปเงินอยู่โต๊ะ
นี่นะ
บ่มีเงินก็ต้องคอยคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พามาหาหมออยู่ห้องหมอเมืองเนาะเป็นห้องหมอหลวงพ่อแม่พี่น้อง วัดความดันบ่ วัดความดันตอน
มาให้โตแล้วมันนี่นะเจ็บยังมันยังบ่เศร้า
ถ้าบ่มานำบ่แล้วนะ โอ้ พาน้องชายน้องชายมาหาหมอเนาะ ตีสะท้องก็มาส่งน้องสะเพชรโรงเรียนก็เลยมาถ่ายอยู่ในเลย มาอันเอ็กซเรย์เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันเจ็บเพราะหยังเนาะ เพราะว่าเพิ่นยกกระตุกน้ำบ่มื้อนั้นน่ะ
อืม
ยกกระตุกน้ำแล้วบัดนี้ล่ะว่าเส้นพริก กินยาก็ยังบ่เซาเนาะ ใช่ไปเอ็กโกใช่
อยู่พุ่นบอกไม่ใช่ถ้ามันบอกถามมัน
บ้านเฮาเรียกว่าเอ็กโก
ไม่ได้ว่าได้นะ
อยู่พี่เขาเรียกว่าเอ็กซเรย์ คนไทยว่าเอ็กซเรย์ บ้านเฮาว่าเอ็กโก
นี่คนไทยหน้าอะไรวะ
ฮะ
คนไทยหน้ายังเฮ็ดเวียกบ่ได้อะ
อืม วัดความสูงมัน
หมอนั่นแหละสิมาเฮ็ดต่อวะ
กุนใช่ไหม
มาเลยเด้
เอามาเลย
ฮอดมุกหารแหละ หมอนั่นแหละสิได้ไถนา
เมียก็มาบ่
บ่ไปทางไทยทางมัน นั่นแหละจะมางานบ่ได้เฮ็ด
แต่ละคน
เฮ็ดมันเฮ็ดมันบ่อยากให้เงินน่ะ
ฮะ
มันบ่อยากให้เงินเลยเนาะไปไปจ้างมันป้ามันบาดนี่ ถ้าพอก็บ่ให้เอา
โอ้
อืม บ่
เหม็นควมแล้วแหละ
บ่ห้องบ่คอเพิ่นน่ะ
อืม
ให้อยู่เจ็ดห้องคอมันบ่มี บ่เอาน้องชายกับน้องชายใหญ่กว่าบัดนี้ มึงมา เหยียบดินกูบ่ได้ดอกเออ
อืม
ไปจ้ะ
อยู่ใช้บ้านไหน
ผมบรรณาธม นาทมกูทางบ้านเมียเรียง
อืม อย่าเอาเลยเฮ็ดจ้ะ คนบ่ได้สมควรที่เอาลูกเอาเมีย
อืม
เฮ็ดเสียงเป็นเฮ็ดน้ำมูกตัวเองยังบ่รอดจ้ะ
แล้วยังมี
ใช่นะรอไปใช้บัดนี้นะ
เพิ่นก็มาได้สองคืนนี่ได้เมียเพิ่นน่ะ
ฮะ
มาได้สองคืนนี่แหละ
มาอีกแล้ว
สิฮอดมาอีกแหละ
อืมนั่นแหละเจ็บช่วงเจ็บเสียงอีก
<laughs> บ่มันบักกะลุยเพิ่นได้เห็นตัวเพิ่นกะลุยอยู่แล้ว
เออ
แล่นมา
มาก็เป็นโตเป็นตนแล้วก็
อืม
เมียมาบ่จังเจ็บเสียดเจ็บเอ็น
อืมเอาพอนั้น
เอาไข่กลัวกันนักกลัวเก่าบัดนี้อ่ะ
แม่นแล้ว อ่าเดี๋ยวเมีย
บ่เกะ เมียมาเจ้าจังเจ็บหนักกว่าเก่า เออ เมียมามีเงินรักษา
อืมเมียก็เจ็บท้องมดลูกอยู่
สวยเลย อืม
มันบ่แม่นมันแหมอายมันออกแต่ในบ่ มันเคยออกบ่ได้แหมมันน่ะ
อืม
มันน่ะ น่ะ มันเป็นอายเข้าไว้เลย
นั่นแหละส่วนอาเฮ็ดไปพิษพิษผีพิษช้างจ้ะ
จักแหละยังบ่ได้แก้
อืม เฮ็ดไปทุกที่เพิ่น มาอยู่
เพิ่นได้เพิ่นได้แต่งขันมั้ยน่ะ
มา
แต่งขันระบายทางบ้านเก่าๆบ่
มาอยู่เฮือนอยู่ชาน
มีการไม่บ่ ให้ครอบพ่อเพิ่น
อืม บ่เช้าก็มีแต่สิตายแล้วก็ เป็นก็มีเงินมาให้แล้วเดือดร้อนหมู่คือเก่า
อืม
ถ้าเว้าบ่ฟังมันบ่ได้สอแล้วนะ มันสิมีเงินมีคำ
บ่แพงหั่นบ่ถึกเนาะ กินมาน่ะ อืม
เอ็กซเรย์เบิ่งว่าเป็นหยังแล้วจังอันนั้น
นั่นแหละ
ซื้อยาไข้เส้นอิหยังมากิน
หวานก็ให้กินหวานมาบ่นะ หวานหวาน
อืม โอ้ เซ่
มันกินข้าวท้องคำ
ห้องห้องห้องไปทางไหน
ยักมันไปทางไหนอีก ไม่ใช่ไปทางไหนกัน
ทางไหนนั่งถ่าบ่ นี่แหละตะกี้เขามานอนนะแม่
นอนเลย
นอนตอนนั้นเกียนว่าอยู่โรงพยาบาลตะกี้นะ นอนอยู่นี่แหละอ่ะเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่อนเพิ่นไว้ศพเนาะ
ไม่บรรทุกมาแล้ว
บ่ได้ฮู้เลย นอนอยู่เนาะ
มันแข็งนี่นะ นี่
อย่าง
ลั่นนะว่ามันแข็งเหรอ
อย่าง
มันข้างไว้
อันนั้นเป็นห้องพิเศษบ่ตอนนั้น
บอกเพิ่มแหละ
โรงพยาบาลห้องหมอเมืองเนาะบ้านเฮาห้อง
ห้องหมอเมืองอันนี้นะ
หมอเมืองเป็นห้องหมอหลวง
อืม อยู่พุ่นห้องหมอกลุ่มห้องหมอทหาร
อืม ไปแล้ว ได้เข้านำอยู่บ่ เจ้าบ่เข้าก็แล้วนะ นั่งถ่าย
มาแม่มันเด็ก
ไปทางใด โอ้ไป ตามไปเนาะไปเนาะ สุกเสริญ ว่าเกตมานอนเด้ว่าเกตเคยนอนเด้นี่ ห้องสุกเสริญนี่ โอ้ ห้องหมอเมือง เป็นห้องหมอหลวงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่ากับบ่ม่วนปานใด
ยังท่านั่งท่าขึ้นมา
เพิ่นห้องบ่ ถ้าเพิ่นห้องบ่
ท่าเพิ่น ท่าทาง บ่แม่น
เพิ่นก็บอกให้เจ้ายืนจ้ะเพิ่นก็ว่าอย่านั่งถ่าเด้อว่ะ เพิ่นบอกเจ้าจะมาก่อนนะ ไปยืนเบิ่ง
นี่แล้ว
เออ
นั่งนะคุณว่า ว่ามันอยู่ว่า
หมอ หมอเพิ่น
ถ่ายยืน
หมอ
เจ็บกู
ถามหมอ
นั่งมานั่ง
ถามหมอเพิ่นติ
ไปคนว่างยา
เห็นเอาช่วยเขา ไป ว่าเก็ต
เบิ่งจังไดเนาะ ทีนี้นะ
ยักแล้วขึ้นแม่เบิ่ง
ยังไงจีเทิงพี่ได้เทิงไก่คอเขาหน่อย
ที่ใช้ซอยแท้น้ำคอน่ะ
ซอยคอ เออ
อ่า
เออเห็นเนาะ
อ่าเห็นเบิดแล้วเออแสดงว่า ของกินนี่ ไปพี่เกตพี่ ไป บอกไปน้ำเอากับบ่ตื่นหมอก็ได้
นอนบ่
เอาหัวนอน
อืม
เฮ้ยนอนอยู่พวกว่ะ
จังซี่
เฮ้ยนอนอยู่ในห้องว่ะ หมอก็ได้ ใช่เอ่ยนะเรา
ไปทั้งเขียวมันพุ่นละไหน ไปทางไหนแล้วอ่ะ
นั่งค่ะ ก็นั่งมองมันทมดีก็จักความอยู่ เออหนาวก็นั่งซะสะ
อืม
เอาก็ว่าเพิ่นให้นั่งค่ะ
อืมนะ
อันนี้มันจะ พี่เจ็บเนี่ย เนาะ
อืม
เบิ่งบ่เป็นดอกใช่ใช่ ว่า มันจะขากนี่แหละที่มันนั่นนี่นะอันนั้นกระดูกรุดจะ เอ็นพริก
มันออกมาเมื่อกี้มันบ่ได้เป็นอย่างไร เมื่อเบิ่งก่อนมันเพิ่นว่าเอ็นพลิกเพิ่นว่า
หื เอ็นพริก
อืมเอ็นพลิก เอ็นพลิกอะไรมันเจ็บ บ่ให้พาย้อนนักมันน่ะ
อืม
เมื่อกินยามัน
พี่เด้นี่น่ะ
อืม
เอ็นพริก
ยา
เมื่อบัดแล้ว เบิ่งหะยานะ
ยาเนาะ
ซื้อซื้อเอาอยู่นั่นเล็ก ซื้อเอายาแมวนะ ยาแก้ปวด
มันคือของคือ เออพาย้อนนักเจ้าเขาเนี่ย
เอ็นพริก เพิ่นว่าเนาะนี่เพิ่นวางยาให้
ยาเป็นเป็นเด็กท้า
แก้ปวดอันนี้ห่ออยู่
ได้มันออกบน
แก้ปวดสอง
อืม
แล้วก็ยา
ยาบนข้าวเป็นนักนี่
อ่าเข้าเลย
ยาดมเจ็บเส้น
มาเบิ่งใหม่อีก
คือออกทำนี่เนื้อเป็นมันออก
อ่ะเก็บไว้
ไปข้าวเป็นนัก
ไปซื้ออันยานั่นนี่
เฮ้ย
ยาคลายเส้นได้ไหม
ไม่อยากให้เป็น
ยายังอยากให้เขียนหมอน
ยาแก้ปวด
โอ้โห
ยาแก้ปวด
ส่งสิบห้าพันเลย สิบห้าพันไหนตัวกอง
ยาแก้ไปซื้อยาคลายเส้นหันบัดนี้ ไปซื้อห้านชาเพชรก็ได้หรือว่า
ก็เห็นก่อนก่อนมึงโทรมาเลย
บอกว่าเส้นพริกหั่นน่ะ
ไอ้ก้อน
ซื้อเส้นอัน
กินเบิ่งจะก้อนทำโมเมนมาเบิ่งใหม่กว่าเนาะ
มีแบบนี้อีก
เนาะเฮ้ย อย่ามาเรื่อยแท้
บ่บ่ไปซื้อยายาแก้อันนั้นรถยาคลายเส้นห้านอันห้านชาเพชรนะ
เอาตัวนี้บ่ไปให้เบิ่งนะเอาแบบเดียวกันบ่
บอก เอายังบ่บ่เอาเอา
ไม่ได้ใส่ยาคลายเส้น
เอาเจ้าก็ว่าเส้นพริก
เออ
เว่าก็เว่าบ่เป็นใช่บ่ยังสิไปเอายาอันเก่าสิไปเอาวิชาอันเก่า
นั่นนะ
ก็ย้อนว่าอยากได้ ตัวมันนั่นน่ะ
คือบ่ได้โกโลนะ
ถือเอานั่นน่ะ โกนกะโหลใช่มันบ่แม่นมันเต็มบ่ล่ะบ่ ใช้ปกุลมาฮอดใส่แล้ว
จ้ะ ยังอยู่สวรรค์พวก
บ่ บ่เกะ ใช่ว่าขึ้นรถมาเลยจ้ะ
รถมาแล้วบ่ไม่ได้โทรว่ามัน
มันจะยังอยู่ตรงนี้
บ่เกะ
โทรเบิ่งดู
โทรติดอยู่บ่น่ะ
ติดอยู่บ่ อีหนูก้อนโทรอ่ะนะ บักเวอร์มือฮอดแรกเลยนะ โอ้ใส่ว่าบักเวอร์คนน่ะน้ำมีอยู่บ่จ้ะ
ยังไม่ออกเมื่อหรอกยังไม่ขึ้นรถ
ฮะ ใช่ว่าบัด อันนี้มาฮอดชวันจ้ะ
ใช่ว่ามาฮอดสวรรค์แล้วว่าขึ้นรถยังไม่ได้ขึ้นเลย รถเขายังไม่ออกมาหรอก
เพิ่นยังบ่
มีแต่มึงเมื่อส่งแม่ก่อนแล้ว
แต่ว่า
เมื่อส่งแม่แล้วก็มาหับเอาน้ำมันที่หลัง
โอ้ยปวดท้องเลย
กูไปถ่าได้กูเมื่อได้กู
อยากเอา คือเราได้ไหมเด้อ
ตกลงเส้นพริก เจ้าก็ไปถามมันจะเพชรนั่นวาน
ยิ้มติ๊กติ๊ก
เออเพิ่นว่าเส้นพริกกัน แล้วก็จัดให้แล้วแล้วไปตรวจมาเพิ่นว่าเส้นพริกแล้ว
ก็ได้กูเอาถุงยางให้ก็
กินได้นะครับบอก เอาแรงมาอย่าง
สักก็ไปซื้อยาแมวกิน
ยาไม่ยังมีอยู่
มีอยู่บ่
อยู่เพื่อน
มีจักชุด
มีเจ็ดแปดห่อพอละ
เออนั่นก็กินนั่นแหล้ว
มันเพิ่นบอกกินลองเบิ่งกูว่า
เอา ยังบ่ได้กินบ่ก็จะบอก
อืออือ
เอาคือเว้ายากเว้าซาแท้
ให้กินมันบอกกิน
โอ้ยอันนี้แล้วดีกว่านั่นกินแป๊บเดียวก็เศร้า
เอาแล้วอย่าแก้ปวด
ถ้าบ่กินแล้วอยากตายใช่บ่
เมื่อกินยานั่นแหละ
เออเมื่อแล้วก็กินนั่นโลด อันนี้ยาแก้ปวดชื่อเด้
อืม
มีแต่กินนั่นแหละเฮาเช้านะขนาดเฮาไปหาหมอไปฟังเข็มฟังยางเฮากินยังบ่เช้า
แม่ตู้นะเจ็บหัวบูบูแล้วกิน
อ๋อ
เขาก็ได้อย่างนี้เลยคน
ก็บอกให้กินมื้อนั้นเป็นยังบ่กิน
นี่ก็
อ๋อมักอยากให้หมู่เสียเงินละเลย
เอาสร้างกัน ให้ได้เป็นกินมา
เฮานี่เฮาเจ็บนี่ เสร็จเฮากินแล้วก็ยังเช้า
ใช่ไม่ได้ก็คุ้มใช่
ถือเอากว่าติ ไงเมื่อบ่นี่ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิกลับคือกันเนาะคลิปยางคืออ่อนแท้ข้างหน้านะบ่